ผมอายุ สี่สิบ ปีแล้วครับ แต่ยังไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงเลยสักครั้ง จนกระทั่งวินาทีที่กำลังจะเสียบริสุทธิ์ร่างกายผมกลับแข็งทื่อไปด้วยความตื่นเต้นจนแทบระเบิด เพราะคู่ขาคนนั้นดันเป็นพี่เมีย ของผมเองเธอเป็นครูสอนซุมบ้าและโยคะ หุ่นนี่ firm กระชับไร้ไขมันส่วนเกิน เธอลูบไล้ต้นขาผมแล้วกระซิบที่ข้างหูว่า ที่เขาว่าใหญ่นี่ มันใหญ่ขนาดไหนกันเชียว ขอพี่ดูให้เห็นกับตาหน่อยได้ไหม ทำไมผู้ชายอายุ สี่สิบ ที่ไม่เคยผ่านมือชายใด เพราะน้องชายใหญ่เกินมาตรฐานถึงได้ลงเอยกับพี่สาวของภรรยาแทนที่จะเป็นภรรยาตัวเอง เรื่องราวความรักสุดระทึกที่คาดเดาตอนจบไม่ได้ และจะมาล้มล้างสามัญสำนึกของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ก่อนจะเข้าเรื่อง อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ ฟรีครับผม ผมชื่อ อาทิตย์ ปีนี้อายุ สี่สิบ ครับ เชื่อยากหน่อยนะครับที่ผมอายุขนาดนี้แล้วยัง ซิง อยู่ ไม่ใช่เพราะผมมีปัญหาทางจิตหรือหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้ หน้าที่การงานก็มั่นคง เป็นผู้จัดการฝ่ายในบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อดัง ทำมา สิบห้า ปีแล้ว แต่ปัญหาคือ ไอ้นั่น ของผมมันใหญ่เกินมนุษย์มนาครับ ฟังดูเหมือนเรื่องตลกใช่ไหมครับ ผมเองก็เคยคิดแบบนั้น ตอนอายุ ยี่สิบ ที่มีแฟนคนแรก ผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองผิดปกติตรงไหน แฟนคนนั้นชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว แต่คำพูดของเธอยังฝังใจผมอยู่เลยพี่อาทิตย์ พลอยกลัว มันใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครรับไหวหรอก พี่เป็นตัวประหลาดหรือเปล่า พอผมถามว่าหมายความว่าไง เธอก็ร้องไห้วิ่งหนีไปเลย ตอนนั้นผมนึกว่าเธอแค่ดัดจริต โลกนี้จะมีของใครใหญ่จนเอากันไม่ได้เชียวเหรอ แต่ผู้หญิงคนต่อมา และคนต่อต่อมา ก็มีปฏิกิริยาเหมือนกันหมดโหพี่ ไม่ไหวอะ หนูไม่อยากตายคาอกนะ หรือ ว่าย เอามันออกไป แฟน เจ็ด คนที่ผ่านมา พอถึงจังหวะเข้าได้เข้าเข็ม ทุกคนทำหน้าเหมือนเห็นผีแล้ววิ่งหนีไปหมด พอโดนด่าว่าเป็น สัตว์ประหลาดบ่อยๆ ผมก็เริ่มอยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอด เกิดเป็นผู้ชายของขาดก็น่าเศร้า แต่ของเกินจนเป็นปัญหานี่มันน่าน้อยใจชะมัด พอเลยเลข สาม มา ผมก็เลิกคิดเรื่องจีบสาวไปเลย เพราะคิดว่ายังไงเขาก็คงมองผมเป็นตัวประหลาด ไม่กล้าเริ่มใหม่แล้วครับ ก็เลยใช้ชีวิตเงียบๆเป็นหนุ่มโสดจนถึงอายุ สี่สิบ โดยไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเลยสักครั้ง คนที่ทนดูผมสภาพนี้ไม่ได้ก็คือ แม่ ของผมเองครับ แม่ผมเป็นอุบาสิกาตัวยง ประจำอยู่ที่วัดดังแถวบ้าน รู้จักคนเยอะมาก เรียกว่าป้าป้านานาแถวนั้นไม่มีใครไม่รู้จักแม่ผม เห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไม่ยอมแต่งงาน แม่ก็ร้อนใจสิครับ ตาอาทิตย์ แม่ไปดูตัวหนูคนนี้มาแล้วนะ โปรไฟล์ดีมาก ไปดูตัวเถอะลูก แม่โทรมากล่อมแบบนี้เดือนละ สองถึงสาม ครั้ง แรกๆผมก็ปฏิเสธสุภาพครับถ้าเขารู้ความลับผมใครจะอยากแต่งด้วย แต่แม่ผม skill การหาคู่ระดับเทพป้าจิตลูกชายฉันนะสูงยาวเขาดีงานการมั่นคงนิสัยก็ดีเสียอย่างเดียวหาเมียยากป้ามีหลานสาวโสดๆบ้างไหมแม่เที่ยวไปป่าประกาศหาคู่ให้ผมทั่ววัดจนหลวงพ่อยังต้องเรียกผมไปคุยโยมอาทิตย์เนื้อคู่ที่ทำบุญร่วมชาติกันมาคงมีอยู่แหละ รอหน่อยนะโยม หลังจากโดนแม่รุกหนักมาหก เดือน วันหนึ่งแม่ก็โทรมาเสียงเครียด อาทิตย์แม่เจอคนที่ใช่จริงๆแล้วเป็นครูโรงเรียนรัฐบาลเรียบร้อยมากเข้าวัดปฏิบัติธรรมมา สิบปีหน้าตาสะสวยนิสัยดี วันอาทิตย์นี้หลังทำบุญเสร็จไปเจอเขานะ ผมจะปฏิเสธแต่ได้ยินเสียงแม่สั่นเครือก็เลยยอมตกลง กะว่าไปเจอทีเดียวให้จบๆแล้วค่อยบอกความจริง นั่นทำให้ผมได้เจอกับน้ำหวาน ครับ และการเจอกันครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟใกล้วัดผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่พอเปิดประตูร้านเข้าไปผมถึงกับอึ้ง ผู้หญิงที่นั่งริมหน้าต่างหันมายิ้มให้ผมอย่างอายอาย เธอใส่ชุดเดรสลูกไม้สีขาวผมยาวตรงหน้าตาจิ้มลิ้มแทบไม่ได้แต่งหน้าให้ความรู้สึกเหมือนนางเอกละครไทยย้อนยุคที่แสนบริสุทธิ์ที่สวัสดีค่ะ คุณอาทิตย์ใช่ไหมคะ น้ำหวานค่ะ เสียงเธอก็หวานสมชื่อผมนั่งมองเธอตาค้างครับผมอาทิตย์ครับพอได้คุยกันน้ำหวานทำให้ผมรู้สึกสบายใจกว่าผู้หญิงทุกคนที่เคยเจอเธอพูดจาไพเราะเป็นครูสอนเด็กประถมหวานมีความสุขเวลาสอนเด็กๆค่ะ ความไร้เดียงสาของพวกแกทำให้ใจเราสงบคำพูดของเธอทำให้ผมเริ่มมีความหวังผู้หญิงจิตใจดีแบบนี้ อาจจะรับความผิดปกติของผมได้ก็ได้มั้งตอนจะแยกกันน้ำหวานพูดขึ้นก่อน วันนี้สนุกจังค่ะ ไว้เราเจอกันอีกได้ไหมคะ ใจผมเต้นตึกตะครับอายุสี่สิบแล้วเพิ่งเคยโดนจีบเราเริ่มคบกันอย่างเป็นธรรมชาติครับหรือพูดให้ถูกคือผมเปยแหลก น้องหวานวันนี้ไปเดินเล่นสวนรถไฟไหมครับ พี่จองร้านอาหารที่หวานชอบไว้แล้วนะผมทำตัวเหมือนเด็กหนุ่มอายุยี่สิบที่เพิ่งมีความรักเพราะนี่อาจเป็นความรักครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของผม น้ำหวานเองก็ดูมีใจให้ผมแต่ยิ่งนานวันผมยิ่งกังวลถ้าถึงวันนั้นหวานจะวิ่งหนีเหมือนคนอื่นไหม คบกันได้สามเดือน คืนหนึ่งในรถผม บรรยากาศมันพาไปผมเผลอดึงเธอมากอดและจูบ มือผมเริ่มซุกซนไปที่เอวแต่น้ำหวานรีบผลักผมออก พี่อาทิตย์ไม่ได้นะคะ ขอโทษครับพี่ใจร้อนไปหน่อยไม่ใช่ค่ะคือหวานถือศีลข้อสาม เคร่งครัดมากเราจะชิงสุกก่อนหาไม่ได้ ต้องรอให้แต่งงานก่อนค่ะ วินาทีนั้นผมสับสนแต่ก็โล่งใจแปลว่าความลับผมจะยังไม่แตกอ๋อ เข้าใจแล้วครับ พี่เคารพการตัดสินใจของหวานนะ ขอบคุณที่เข้าใจนะคะพี่อาทิตย์ หลังจากนั้นผมเลยสบายใจอย่างน้อยก่อนแต่งงานก็ปลอดภัย และถ้าแต่งงานกันแล้ว ภรรยาที่รักผมจริงก็น่าจะรับได้ ผมเลยทุ่มเทให้เธอเต็มที่ พอคบกันได้หกเดือน ผมตัดสินใจคุกเข่าขอแต่งงานกลางร้านอาหารหรู น้ำหวานเอามือปิดปาก น้ำตาคลอ แล้วพยักหน้าตกลง เราหมั้นกันและกำหนดแต่งงานในอีกหกเดือนถัดมา แม่ผมนี่ยิ้มแก้มปริ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ในที่สุดตาอาทิตย์ก็เป็นฝั่งเป็นฝา ที่วัดนี้ร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ หลวงพ่อยังให้พรในวันงานบุญใหญ่เลยว่า ขอให้โยมทั้งสองครองคู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ แค่ภายนอกนะครับ ข้างในใจผมร้อนรุ่มทุกวันถ้าแต่งแล้ว คืนเข้าห่อ หวานปฏิเสธจะทำไง ผมนอนก่ายหน้าผากทุกคืนจะบอกก่อนดีไหม หรือไปตายเอาดาบหน้า สุดท้ายผมก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวงานแต่งล่ม และแล้ววันแต่งงานก็มาถึง ท่ามกลางเสียงปรบมือในโรงแรมหรู น้ำหวานในชุดเจ้าสาวสวยเหมือนนางฟ้า ผมคิดในใจว่า เราจะได้สร้างครอบครัวจริงๆแล้วสินะ หลังจบงาน เราบินไปฮันนีมูนที่ภูเก็ตครับ พูลวิลล่าสุดหรูมองเห็นทะเลอันดามัน เราไปทานดินเนอร์อาหารทะเลกัน แต่ผมกินไม่ลงเลย ในหัวคิดแต่เรื่องคืนนี้ พอกลับถึงห้องพักราวๆสี่ทุ่ม น้ำหวานขอตัวไปอาบน้ำก่อน ผมนั่งรอที่ปลายเตียง มือไม้สั่นไปหมด พยายามปลอบใจตัวเองว่า เธอรักเรา เธอต้องรับได้สิ น้ำหวานเดินออกมาจากห้องน้ำในชุดนอน ผ้าซาตินสีขาวดูบริสุทธิ์ ผมรีบเข้าไปอาบน้ำบ้าง ราดน้ำเย็นจัดเพื่อเรียกสติ แต่ความตื่นเต้นไม่ลดลงเลย พอออกมา น้ำหวานกำลังนั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่หัวเตียง ผมค่อยๆนั่งลงข้างเธอ หวาน คะ พี่อาทิตย์ เราเป็นสามีภรรยากันแล้วนะ น้ำหวานหน้าแดง พยักหน้าเบาๆและวางหนังสือสวดมนต์ลง ผมโอบไหล่เธอ ลูบผมเธอเบาๆแล้วเริ่มจูบกัน ไฟในห้องสลัวสลัวเราค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้า แต่จังหวะที่มือน้ำหวานสัมผัสโดน เจ้ายักษ์ของผม เธอก็สะดุ้งสุดตัวว่าย พี่ นี่มันอะไรคะเนี่ย เธอกรีดลั่นแล้วรีบเปิดไฟหัวเตียง แสงไฟสาดไปที่ความใหญ่โตผิดมนุษย์ของผม น้ำหวานหน้าซีดเผือดเหมือนเห็นผีพี่อาทิตย์เตอ นี่มัน ตัวอะไรคะเนี่ย หวาน ใจเย็นๆนะ พี่อธิบายได้ ไม่ ไม่เอา นี่มันไม่ใช่ของคนแล้ว น้ำหวานกระชากผ้าห่มมาคลุมตัวแล้วถอยกรูดไปติดผนัง เหมือนเห็นปีศาจร้าย พี่ผิดปกติเหรอ ไปทำอะไรมา เสียงเธอสั่นเครือ พี่ขอโทษ พี่กลัวหวานตกใจเลยไม่กล้าบอก จู่ๆน้ำหวานก็พนมมือขึ้นท่วมหัวเจ้ากรรมนายเวรเจ้าขา หวานทำกรรมอะไรไว้ ทำไมต้องมาเจอเรื่องวิปริตแบบนี้ด้วย ผมมองภาพนั้นด้วยความปวดร้าว ภรรยาที่เพิ่งสาบานรักกันเมื่อเช้ากำลังมองผมเป็นเจ้ากรรมนายเวร หวาน ตั้งสติหน่อย คุยกันก่อน ไม่ หวานกลัว นี่มันรับไม่ไหวหรอกค่ะ พี่อย่าเข้ามานะ คืนนั้นเธอนั่งสวดมนต์ไล่ผีจนถึงตีสาม ผมพูดอะไรไปก็ไม่เข้าหู สุดท้ายเธอก็หลับไปทั้งน้ำตาบนโซฟาส่วนผมนอนมองเพดานตาค้างอยู่บนเตียงคนเดียว แต่งงานแล้วแท้ๆแต่ก็ยังไม่รอดเหรอวะเนี่ย เช้าวันต่อมา เราเก็บกระเป๋ากลับกรุงเทพทันที ทั้งที่จองไว้สามคืนบนเครื่องบินน้ำหวานไม่พูดกับผมสักคำ มองแต่ออกไปนอกหน้าต่าง พอกลับถึงบ้านบรรยากาศก็อึมครึม หวาน เราต้องคุยกันนะ จะอยู่กันแบบนี้เหรอ หวานขอเวลาทำใจหน่อยค่ะ ตอนนี้ยังไม่อยากคุย ผ่านไป หนึ่ง เดือน สำหรับคู่ข้าวใหม่ปลามันควรจะเป็นช่วงเวลาที่หวานชื่นแต่บ้านผมเหมือนป่าช้า กินข้าวแยกกันนอนแยกห้อง ผมพยายามจะเข้าหา เธอก็เลี่ยงตลอดจนคืนหนึ่งผมทนไม่ไหว ไปเคาะประตูห้องเธอ หวาน พี่ขอเข้าไปนะ พอเข้าไปเห็นเธอนั่งอ่านหนังสือธรรมะอยู่ ผมนั่งลงปลายเตียง หวาน เราเป็นผัวเมียกันนะ ลองดูสักครั้งเถอะ พี่จะทำเบาๆ น้ำหวานปิดหนังสือดังปัง พี่คิดแต่เรื่องตัณหาราคะเหรอคะ หวานบอกว่าหวานกลัว เข้าใจไหมคะ เห็นแล้วมันขยะแขง มันสยองขวัญ น้ำตาเธอคลอเบ้า ทำไมไม่บอกก่อนแต่งงาน ทำไมต้องหลอกให้หวานมารับกรรมแบบนี้ พี่ขอโทษ ออกไปเถอะค่ะ หวานอยากอยู่คนเดียว ผมต้องเดินคอตกออกมา นั่งดื่มเหล้าคนเดียวที่ห้องรับแขกจนเช้าสองเดือน สามเดือน ผ่านไป สถานการณ์ยิ่งแย่ลง น้ำหวานไม่ยอมให้ผมแตะตัวเลย เวลาไปเจอญาติดีก็แกล้งทำเป็นรักกัน แต่พอกลับบ้านก็กลายเป็นคนแปลกหน้า เอาอาทิตย์ หน้าตาหมองๆนะ ช่วงนี้เมียใช้งานหนักเหรอ เพื่อนๆแซวผมได้แต่ยิ้มแห้งๆจะบอกใครได้ว่าเมียกลัวของ จนไม่ยอมให้เอา เข้าเดือนที่หก ผมเริ่มถึงขีดจำกัด เย็นวันหนึ่งที่ผมรู้สึกอัดอั้นตันใจ ผมเลยเปลี่ยนชุดไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านวิ่งไปได้ครึ่งชั่วโมง เหนื่อยหอบแฮกๆกำลังนั่งพักดื่มน้ำ ก็ได้ยินเสียงคุณคุณอ้าว คุณอาทิตย์ พอหันไป ผมเห็นผู้หญิงใส่ชุดออกกำลังกายรัดรูปยืนอยู่ จำได้ทันทีพี่พลอย พี่สาวของน้ำหวานครับบ้านพี่พลอยอยู่ห่างไปไม่ไกล แต่หลังแต่งงานผมแทบไม่ค่อยได้เจอแกเลย นานๆจะเห็นเดินผ่านๆที่ตลาด พี่พลอย มาทำอะไรแถวนี้ครับ มาวิ่งสิคะ แล้วเราละมาคนเดียวเหรอ พี่พลอยเป็นครูสอนเต้นแอโรบิกและโยคะหุ่นนี่เป๊ะมาก ใส่กางเกงเลกกิ้งรัดรูปโชว์สัดส่วนโค้งเว้า โดยเฉพาะสะโพกที่กลมกลึงเด้งดึง ต่างกับน้ำหวานที่ดูบอบบาง พี่พลอยดูแข็งแรงและเซ็กซี่แบบสาวสะพรั่ง มองอะไรจ้าอาทิตย์ ผมสะดุ้ง รีบหลบตาจากบั้นท้ายพี่เมีย เปล่าครับ ช่วงนี้สบายดีไหมครับ หน้าตาดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ ทะเลาะกับยายหวานเหรอ พี่พลอยถามอย่างเป็นห่วง ผมพูดไม่ออก ได้แต่ก้มหน้า พี่พลอยเลยมานั่งข้างๆ พี่เข้าใจนะ หวานหน้าหัวโบราณ เจ้าระเบียบ บางทีก็ตึงจนเกินไปต้องใช้เวลาหน่อยนะ คำปลอบโยนของพี่พลอยทำให้ผมรู้สึกดี งั้นเรามาวิ่งเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ จะได้หายเครียด เราวิ่งเหยาะใหญ่ไปด้วยกัน ผมวิ่งตามหลัง มองดูบั้นท้ายที่ขยับขึ้นลงตามจังหวะการวิ่ง พยายามห้ามใจตัวเอง นั่นพี่เมียนะเว้ยไอ้ทิด วิ่งไปได้สักยี่สิบนาที จู่ๆพี่พลอยก็ร้อง โอย แล้วล้มลงไปกองกับพื้น พี่พลอย เป็นไรไหมครับ ผมรีบเข้าไปประคองสงสัยข้อเท้าแพลงขาเจ็บจัง เดี๋ยวผมพาไปหาหมอ ไม่เป็นไรค่ะ บ้านพี่อยู่แค่นี้เอง ช่วยพยุงพี่กลับหน่อยนะ ผมเลยต้องให้พี่พลอยขี่หลัง หรือพยุงเอวพาเดินกลับคอนโด ความนุ่มนิ่มและกลิ่นหอมของพี่พลอยทำเอาผมใจเต้นไม่เป็นจังหวะ พอส่งถึงห้อง ขอบใจมากนะอาทิตย์ถ้าไม่ได้เราแย่เลย เข้ามาดื่มน้ำเย็นๆ ก่อนสิผมลังเลแต่เห็นแก่ความมีน้ำใจเลยเข้าไปคอนโดพี่พลอยตกแต่งสไตล์โมเดิร์น มีเสื่อโยคะวางอยู่มุมห้อง นั่งก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้ พี่พลอยเดินกระเพลกไปที่ครัว พอนั่งดื่มน้ำกัน พี่พลอยก็เปิดประเด็น ถามจริงๆเถอะ เรื่องบนเตียงกับหวานมีปัญหาใช่ไหม ผมสำลักน้ำเลย คือ ครับ พี่กะแล้วเชียว รู้ไหม พี่เองก็อยากกับสามีแล้วนะ ผมตกใจ อ้าว จริงเหรอครับ หวานไม่เห็นบอกเลย พี่ยังไม่ได้บอกที่บ้านนะ อายเขา พี่พลอยถอนหายใจ ผัวเก่าพี่เป็นหมอรวยนะ แต่เรื่องบนเตียงแย่มาก เขามีปัญหา นกเขาไม่ขัน แถมของก็เล็กนิดเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จ พี่พลอยพูดตรงจนผมหน้าแดง พี่ทนมาสามปีไม่มีความสุขเลย เหมือนตายทั้งเป็นสุดท้ายเลยขอเลิก ฟังแล้วผมรู้สึกว่าชะตากรรมเราคล้ายกันแต่คนละเข้า ผมก็มีปัญหาเหมือนกันครับ แต่ของผมมันตรงกันข้าม หือ ยังไงพี่พลอยทำตาโต คือ ของผมมันใหญ่เกินไปครับใหญ่จนผิดปกติ น้ำหวานเห็นคืนแรกก็กรี๊ดลั่นบ้าน หาว่าเป็นเปรตเป็นมาร ไม่ยอมให้ผมแตะตัวอีกเลย ผมระบายสิ่งที่อัดอั้นมานาน น้ำตาซึม จริงเหรอ มันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียว พี่พลอยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น แววตาเป็นประกาย เออ อธิบายยากครับขอดูหน่อยได้ไหม เฮ้ย พี่พลอย ผมสะดุ้งโหยง พี่พลอยหัวเราะคิกคัก ล้อเล่นนาแหมแต่พี่อิจฉายายหวานนะ ได้ของดีแต่ไม่รู้จักใช้ พี่เนี่ยเจอแต่ของเล็กๆมาทั้งชีวิต ถ้าเป็นพี่นะ พี่น่าจะรับไหว ประโยคนั้นทำเอาผมขนลุกซู่บรรยากาศเริ่มมาขู่ ทันใดนั้นมือถือผมก็ดังขึ้นน้ำหวานโทรมา พี่อาทิตย์อยู่ไหนคะ กับข้าวเสร็จแล้ว เออ พี่วิ่งอยู่ กำลังจะกลับแล้วผมวางสายหันมาลาพี่พลอย ผมต้องกลับแล้วครับจ้ะ ขอบใจมากนะ แล้วก็เรื่องที่คุยกันลืมๆมันไปเถอะนะ ผมรีบเดินออกจากห้อง แต่ด้วยความรีบร้อนผมลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่โซฟาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นผมกลับไปกินข้าวกับน้ำหวานแบบสั่งตาย คำพูดพี่พลอยวนเวียนอยู่ในหัว ถ้าเป็นพี่นะ พี่น่าจะรับไหว มันหมายความว่าไงวะ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปทำงานด้วยใจที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอเที่ยงจะควักเงินซื้อข้าว ถึงรู้ว่ากระเป๋าตังค์หายฉิบหาย ลืมไว้บ้านพี่พลอยแน่เลย ตกเย็น เบอร์แปลกโทรเข้ามา อาทิตย์ นี่พี่พลอยนะ เราลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ห้องพี่ อ๋อ ครับ เดี๋ยวผมแวะไปเอา เดี๋ยวพี่เอาไปให้ดีกว่า ถือโอกาสเลี้ยงข้าวขอบคุณเรื่องเมื่อวานด้วย เจอกันร้านอาหารอิตาเลียนแถวทองหล่อนะ ไม่ต้องชวนหวานมานะ พี่อยากคุยส่วนตัว ใจผมเต้นแรงอีกแล้ว ผมโกหกน้ำหวานว่า วันนี้มีเลี้ยงลูกค้ากลับดึกนะ ไปถึงร้านพี่พลอยใส่เดรสรัดรูปสีดำผ่าหลังลึก เซ็กซี่จนคนทั้งร้านหันมอง มาแล้วเหรอจ๊ะ นี่กระเป๋า เราสั่งไว้มาดื่ม บรรยากาศกำลังดี จู่ๆพี่พลอยก็หน้าตึง หันหน้าหนี นั่น ผัวเก่าพี่ ผมหันไปมอง เห็นผู้ชายหัวล้านพุงพุ้ยเดินควงเด็กสาววัยรุ่นเข้ามาในร้าน เลิกกันไม่กี่เดือน ควงเด็กซะแล้ว ทุเรศ พี่พลอยยกไวน์กระดกหมดแก้ว อาทิตย์ พี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไปต่อที่ห้องพี่ไหม ผมรู้ว่านี่คือสัญญาณอันตราย แต่ขาก็พาผมก้าวตามเธอไป ที่คอนโดพี่พลอยเราเปิดไวน์ดื่มกันต่อ พี่พลอยเริ่มระบายความอัดอั้น พี่เหงานะอาทิตย์ เราสองคนเหมือนคนหัวอกเดียวกันเลยเนาะ คนหนึ่งผัวไร้น้ำยา คนหนึ่งเมียไม่ให้เอา เธอกระเถิบเข้ามาใกล้ผม กลิ่นน้ำหอมยั่วยวนใจ อาทิตย์ พี่ขอพิสูจน์ได้ไหม ว่าของอาทิตย์มันจะแน่แค่ไหน มือเรียวของเธอลูบไล้ที่หน้าขาผม สัมผัสนั้นทำให้สติผมขาดผึง ผมดึงพี่พลอยมาจูบอย่างดูดดื่ม ความอดกลั้นตลอด สี่สิบ ปีระเบิดออกมา เสื้อผ้าเราหลุดลุ่ยไปกองกับพื้น วินาทีที่ผมงัด เจ้ามังกร ออกมา พี่พลอยตาโต เอามือทาบอก คุณพระ นี่มันของจริงเหรอเนี่ย มิน่าละยายหวานถึงกลัว พี่กลัวไหมครับ ผมถามเสียงสั่น ไม่ พี่ชอบของแบบนี้แหละที่พี่ตามหามาทั้งชีวิต แล้วคืนนั้น ผมก็ได้สัมผัสสวรรค์เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ พี่พลอยสุดยอดมาก ทั้งลีลาและประสบการณ์ เธอรับความเป็นชายของผมได้ทุกตารางนิ้ว เราเข้ากันได้เป็นปีเป็นคลุย ผมรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ หลังจากคืนนั้น ผมกับพี่พลอยก็แอบกินกันลับหลังน้ำหวาน ผมโกหกเมียสารพัด ไปดูหน้างานต่างจังหวัด ประชุมดึก แต่จริงๆ คือไปคลุกอยู่ที่คอนโดพี่พลอยหรือไม่ก็แอบไปเที่ยวหัวหินกันสองต่อสองผมมีความสุขมากจนลืมความผิดชอบชั่วดีไปหมด แต่ความลับไม่มีในโลกครับ วันหนึ่งผมบอกน้ำหวานว่าจะไปดูงานที่เชียงใหม่สองวัน แต่จริงๆ ผมพาพี่พลอยไปสวีทที่รีสอร์ทหรูในพัทยา เราเดินกอดคอกันริมหาด ถ่ายรูปคู่กันอย่างมีความสุข หารู้ไม่ว่าน้ำหวานจ้างนักสืบเอกชนตามสะกดรอยผมมาสักพักแล้ว เพราะสังเกตเห็นความผิดปกติ พอกลับถึงบ้าน ผมเจอมหกรรมเช็คบิล รออยู่ น้ำหวานนั่งหน้านิ่งอยู่กลางบ้าน ข้างๆมีพ่อตาแม่ยาย และแม่ของผมเอง บนโต๊ะมีรูปถ่ายผมกับพี่พลอยจูบกันที่พัทยาวางเกลื่อน นี่มันหมายความว่ายังไงไอ้อาทิตย์ พ่อตาตวาดลั่น บ้านแทบแตก แกทำแบบนี้กับลูกสาวฉันได้ยังไง นั่นมันพี่เมียนะเว้ย ไอ้สัตว์นรก พ่อตากระโจนเข้ามาชกหน้าผมคว่ำ แม่ผมนั่งร้องไห้โฮ อาทิตย์ แม่สั่งสอนลูกมายังไง ทำไมทำตัวบัดสีแบบนี้ น้ำหวานมองผมด้วยสายตาว่างเปล่า หวานขยะแขงพี่ พี่มันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก ผมก้มกราบขอขมาทุกคน ผมขอโทษครับ แต่ผมรักพี่พลอย ผมกับน้ำหวานเราไปกันไม่ได้จริงๆ คำพูดนี้เหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟ ผมโดนด่าเปิงและโดนไล่ออกจากบ้านทันที สุดท้าย ผมหย่ากับน้ำหวาน ยกทรัพย์สินให้เธอเกือบหมดเพื่อไถ่โทษ ผมถูกสังคมประณาม แม่ตัดขาดไม่ยอมคุยด้วย ญาติพี่น้องฝ่ายน้ำหวานสาปแช่ง ผมต้องลาออกจากงานเพราะทนสายตาเพื่อนร่วมงานไม่ไหว ชีวิตพังทลายในชั่วข้ามคืน แต่ผมยังมีพี่พลอยครับ เราสองคนย้ายไปอยู่คอนโดเล็กๆชานเมือง เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแบบเงียบๆพี่พลอยเองก็โดนที่บ้านตัดหางปล่อยวัดเหมือนกัน เราเหลือกันแค่สองคนแล้วนะอาทิตย์ เธอกอดผมร้องไห้ ผมจะไม่ทิ้งพี่ครับ เราจะสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกัน ผ่านมาหนึ่งปี ชีวิตเราเริ่มเข้าที่เข้าทาง ผมหางานใหม่ได้ พี่พลอยเปิดคลาสสอนโยคะออนไลน์ เรามีความสุขกันมากครับ ไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนอีกต่อไป เรื่องบนเตียงเราก็แซบไม่มีแผ่ว แม่ผมเริ่มใจอ่อนยอมคุยโทรศัพท์ด้วยบ้างแล้ว ส่วนน้ำหวาน ได้ข่าวว่าเธอไปบวชชีปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าต่างจังหวัด ตัดขาดทางโลกไปแล้ว มองย้อนกลับไป ผมรู้สึกผิดกับน้ำหวานมากครับ แต่ถ้าให้เลือกใหม่ ผมก็คงเลือกทางเดิมเพราะร่างกายของผม มันถูกสร้างมาเพื่อผู้หญิงอย่างพี่พลอยจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าต้องเลือกระหว่างความถูกต้องแต่ต้องทุกข์ทรมานกับความสุขที่ผิดศีลธรรมแต่เติมเต็มชีวิต คุณจะเลือกทางไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ